ข้าคือจันท์สุดา ชีวิตของข้าแม้จะเรียบง่าย แต่กลับสมบูรณ์พร้อม เมื่อมีเอื้อย ลูกสาวผู้เป็นดั่งดวงใจอยู่เคียงข้าง แต่ความสุขมักอยู่กับเราไม่นาน ความริษยาได้พรากลมหายใจของข้าไป แต่ความตายหาได้พรากหัวใจของแม่ไปจากลูกได้ไหม ข้ากลับมาในร่างของปลาบู่ทอง เพื่อบอกลูกว่า แม่ยังอยู่ตรงนี้เสมอ แม้พวกเขายังคงตามทำร้ายข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากปลาบู่สู่ต้นมะเขือ ทุกครั้งที่ร่างแหลกสลาย ดวงใจของข้ากลับยิ่งแข็งแกร่ง ผูกพันกับลูก แน่นแฟ้นกว่าเดิม เพราะพลังแห่งรักของแม่ยิ่งใหญ่กว่าความตาย มันสามารถเอาชนะได้ทุกความชั่วร้าย และไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ไม่ว่าจะต้องเกิดใหม่ในร่างใด วิญญาณของข้าก็จะขอกลับมาเพื่อโอบกอดลูก อีกครั้งและตลอดไป